ยังเหลือหนุ่มอีกหนึ่งคนนะครับ หนุ่มคนนี้เขาบอกว่าหน้าตาเนี่ยโอ้โหหวานมาก หล่อมาก นั่นก็คือเตชินนั่นเองครับ เฮ้ย เอาดีแล้ว คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเพลงช้าเพลงเศร้าเนี่ยต้องยกให้เขาเลย เพราะว่าเขาเนี่ยแบบเป็นพ่อเพลงช้าเพลงเศร้าเลยในบ้านเท็มโป-โป้ครับนั่นก็คือน้องกันนั่นเองครับ การเป็นไงบ้างสัปดาห์นี้หนักใจไหมเพราะว่าเราต้องมาร้องเพลงเร็ว เพราะว่าร้องเพลงช้าเพลงเศร้านี่คือแบบ สุดยอดมาก
กันว่าก็ยังอยู่
ไม่
กันคิดว่าก็ยังอยู่น่าจะอยู่ในระดับที่กันลังร้องโอเคอยู่ ยังสามารถที่จะสื่อสารอะไรที่มัน สนุกสนุกได้
ฮะแน่ คิดว่าวันนี้ทำได้
ครับคิดว่าทำได้ครับ
เพลงที่ทำวันนี้คือเพลงอะไรครับ
Would you please ครับ
แน่ โอเคโอเค พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง นั่งขอเสียงกรี๊ดให้น้องกันหน่อยเร็ว
ตั้งแต่ได้เจอกับคุณหัวใจก็มีคุณ ยิ่งเห็นก็ยิ่งมีก็ยิ่งมี เธอหากได้เจอกับคุณทั้งวันก็คงดี จะ happy ที่สุดเลยคุณคือผมไม่รู้เป็นไง มีอะไรก็ชอบร้องเป็นเพลงก็ลูกไม้เดิมๆแหละใช้กันมาเพื่อบอกความในใจ แค่อยากจะบอกรักแค่อยากจะฝากรักแค่ไม่ลำบากนักรักกันรักกันเธอเย้เย้เย้ก็อยากรักอยากเอ่ยคำว่ารักแค่อยากเป็นที่รักของคุณของคุณไม่รู้ให้ผมเป็นได้หรือเปล่า Yeah, yeah, yeah. Oh ก็อยากรักอยากเอ่ยคำว่ารักก็อยากเป็นที่รักของคุณของคุณ ไม่รู้ให้ผมเป็นได้หรือเปล่า หากคุณจะตอบว่าไม่ จะขอให้ฟังเพลงนี้อีกครั้ง โอ้ ได้โปรดเปิดทางให้ผมบ้าง แค่อยากจะฝากรักทำไมลำบากนักรักกันรักกันเธอเย่เย่เย่ก็อยากรักอยากเอ่ยคำว่ารักก็อยากเป็นที่รักของคุณของคุณผมก็เลยจะบอกรักเย่เย่เย่โอ้ก็อยากรักอยากเอ่ยคำว่ารักก็อยากเป็นที่รักของคุณของคุณไม่รู้ให้ผมเป็นได้หรือเปล่า
เพลงนี้เหมือนแต่งมาเพื่อกันเลยนะ
รักกัน
คือแบบว่า
รักกันรักกัน
รักกันรักกันเถอะ เพราะมากเพราะมาก น้องผมร้องเพราะไหมครับ เออ ครูเจครับคุณครูพี่ก๊อฟครับน้องกันวันนี้เป็นไงบ้างครับผม
ครูเจว่าเวลากันร้องเนี่ยแบบมันมีเสน่ห์ตรงที่ แบบมันเหมือนจะแบบแอบเขินๆนิดๆอะไรเงี้ยมันก็เลยดูน่ารักดี <laughs> คือแบบเหมือนกับใช้เสน่ห์ไอ้ความเขินของเราเนี่ยแบบเป็นอะไรที่แบบทำให้แบบดู แปลกจากคนอื่นซึ่งครูเจว่าก็ สนุกดีครับดีครับแล้วก็เรื่องวิธีร้องก็ร้องดีครับแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นได้ดีแล้วก็ กันก็อาจจะต้องแบบมั่นใจนิดไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเขินแล้วมัน work ก็เขินก็ได้
ขอบคุณครับ
เหมือนกันเหมือนกันติดเรื่องความมั่นใจนิดเดียว แต่ว่าพี่ยังยืนยันคำเดิมที่เคยพูดไปในคลาสว่ากันในมุมเนี้ยน่ารักและอยากเห็นบ่อยๆ
ทุกคนเห็นด้วยกับครูพี่ก๊อฟไหมว่ากันน่ารัก เห็นด้วยโอเคให้กันไปพักผ่อนก่อนนะครับ ทีนี้ก็เหลือผู้หญิงอีกแค่หนึ่งคนนะครับรู้ไหมครับ เป็นอะไรที่เดากันยากมากๆเพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวในบ้านนะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเวลาร้องเพลงใครเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับคือเขาเรียกว่ามีสไตล์เป็นของตัวเองนะคืออุ๋งอิ๋งเองครับไปเจอเขาเลยครับ วันนี้คือแบบมีปัญหาไงป้าคือแบบไปทำการบ้านมาหรือเปล่าว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ย
ไปทำมาแล้วค่ะ ก็คือจะร้องเพลงปามี่ในแบบที่เป็นอุ๋งอิ๋ง
ครับ เน
แต่ก็ยังมีกลิ่นอายของปามี่อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
่ อ่าฮะ
ค่ะ
โอเค
ต้องดูกันต้องดูกัน
แล้ววันนี้ร้องเพลงอะไรครับ
อู้ค่ะ
โอ้นะฮะไปฟังกันเลยกับอู้ครับ
เออใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ เออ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  Yeah เธออีกแล้วที่มารบมากวนหัวใจ จะไปไหนจะใครมากมายทำไมยังมองหาแต่เธอ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนใจดวงนี้ยังคงละเมอ หลับตาฝันก็ยังพบเธอ มันมีแต่เธอ oh, oh ฉันเป็นอะไรไม่รู้ oh, oh ยังใจไม่เคยอยู่ แปลกจริงๆคิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยอยู่โอ้แปลกจริงๆโอ้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจังเอารอบสุดท้ายแล้วฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยอยู่โอ้แปลกจริงๆโอ้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง โอ้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง
โอ้โห สนุกมากๆเลยครับ ยอมรับเลยว่าเพลงอู้นี่เป็นเพลงของอุ๋งอิ๋งไปแล้วตอนนี้นะฮะ ร้องแบบดีมากๆเลย พี่ยังแบบมันไปด้วย <laughs> สนุกมากสนุกมากๆครับ เอาไปฟังคอมเมนต์จากครูเจกับคุณครูพี่ก๊อฟดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้ครับผม
เรียกว่าอุ๋งอิ๋งเวลาร้องเพลงนี้ก็เท่ดีครับมันแบบมันดูแบบเป็นมีสไตล์ของตัวเองดี แล้วก็ เนื่องจากว่าแบบปามี่เขาแบบมันมีเอกลักษณ์ของเขาเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าอุ๋งอิ๋งมาร้องมันก็ฟังเป็นสไตล์อุ๋งอิ๋งซึ่งครู
เน่
เจชอบตรงนี้นะครับ แล้วก็ ครูเจชอบตอนที่เราแบบดีดกีตาร์แล้วก็ร้องมันดูเท่ดี แล้วก็แต่ครูเจขอระวังนิดนึงสมมติพอเราแบบเราอยากจะแบบตบมือตอนที่เราถือไมค์เนี่ยบางทีแบบไปโป๊ะใส่ไมค์มันก็เลยมีเสียงเข้ามาต้องระวังแบบถ้าจะตบก็ตบให้มันลงตรงที่มันไม่ใช่ตรงไมค์แต่อย่างอื่นเนี่ยมันแล้วก็สนุกดีแล้ว
มัน ใช่ เขาเป็นคนพลังเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบพลังมากพอที่จะดึงเอาคนทั้งฮอลล์ตรงเนี้ยสนุกขึ้นมากับเขาได้เต็มที่มันเลยสนุกมาก
ใช่ เอาล่ะตอนนี้ขอเชิญน้องๆทั้ง4คนขึ้นบนเวทีเลยครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะครับ ที่พวกเราได้เปิด mini showcase นะครับมาที่ Club House ของเรานะครับ ก็เรามีของที่จะขอบคุณทุกๆคนด้วยแฟนคลับของเท็มโป-โป้นะครับเราจะมีการจับฉลากครับ เลือก1คนที่เป็นผู้โชคดีได้ตุ๊กตาตัวนี้ไปเน่ คน น้อง
บุ๋มสุชัญญาครับ
ขึ้นบนเวทีเลย มอบเลยมอบเลยครับผู้น้องผู้โชคดีครับ น้องบุ๋มวันนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
สนุกสนุกมากค่ะค่ะ
สนุกนะฮะมาเชียร์ใครเป็นพิเศษ
มาเชียร์พี่ออฟค่ะ
อ๋อ แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างที่มาเชียร์พี่ออฟและพี่ออฟก็ให้ของขวัญเรากลับบ้านด้วย
ดีใจมากค่ะ
เอาไปนอนกอดเลยนะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับเย้ เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูเจแล้วก็คุณครูพี่ก๊อฟด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้นะครับต้องขอขอบคุณครับโยเกิร์ตดัชชี่นะครับเกิดหน้าใสเกิดแข็งแรงสูงโยเกิร์ตดัชชี่ดีมีประโยชน์โยเกิร์ตดัชชี่อย่าบอกนะว่า เย้ เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆแฟนคลับของเท็มโป-โป้ทุกๆคนนะครับใครเป็นพี่ก็เรียกน้องทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับก็สำหรับกำลังใจนะครับสัปดาห์หน้ามาติดตามกันอีกนะครับส่วนใครไม่ได้ดูแบงในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็มีนะครับและโจทย์ของอาทิตย์หน้านะครับขอบอกว่าอยากให้ทุกคนทั้ง4คน ไปเตรียมเสียงให้พร้อมนะฮะเพราะว่าโจทย์ของเรานะครับจะค่อนข้างยากนิดนึงครับเพราะว่าเราจะไม่ให้ร้องกับ backing track บางคนอาจจะได้ร้องกับฉาบบางคนอาจจะได้ เอาเป็นว่าแต่ละคนจะได้ร้องกับอะไรติดตามดูแล้วกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ